สามเมื่อตอนเดินจงกรมได้ลองกำลัง ได้ลองกำหนดการเคลื่อนไหวด้วยลมหายใจเมื่อเวลาจะหยุด ถ้าเท้าที่หยุดในเวลายกเป็นเท้าที่ ตรงกับลมหายใจออกจังหวะการเดินด้วยการกำหนดลมหายใจก็จะไหลเวียนไม่ติดขัด ก็ได้ครับจังหวะคุณคุณอาจจะพอจังหวะกับลมหายใจมันสัมพันธ์กันก็ มันก็ราบรื่นลมก็ไม่ติดขัดใช้ได้แต่ขอให้รู้ซ้ายรู้ขวาความจริงจิตคุณไม่ได้อยู่ที่ลมนะครับเวลาเดินจิตคุณอยู่ที่เท้า คุณดูสองอย่างเลยดูทั้งเท้าดูทั้งลม มันก็เลยแยกยาก คุณหายใจยังไงก็ได้ นะครับก็ขวาย่างหนอเพ่งที่เท้านะครับ คุณเดินหกระยะแล้วคุณจะรู้เลย คุณจะไม่ติดที่ลมเลยครับ เพราะติดที่ลมคุณหายใจไม่ทัน เดินให้หกระยะแล้วคุณจะรู้เลยคุณลมก็ลมหายใจก็หายใจ เดินก็เดิน กายก็เรื่องของกายจิตก็เรื่องของจิต แยกกายแยกจิตโดยอัตโนมัตินะครับ